สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ อยู่กับโกเบ โกเบร้อยยี่ วันนี้ว่างครับมาถ่ายคลิปที่ร้อยเอ็ด อยู่กับทีมงานจอเจริญทรัพย์ น่าจะเป็นทีมงาน โซนมหาสารคามนะครับ รถดัมวิ่งกันอยู่สี่คันครับวันนี้ น่าจะลาลาไปสองสองคันที่ไม่มา โอ้ย หิวจระบีแล้วลูกพี่อีดแอดอีดแอดแล้วนี่ โอ้ อดีตเคยแรงครับเจ้าแคนเตอร์ แคนเตอร์ไฟเตอร์ คันนี้ลูกน้องลานะครับเถ้าแก่ขับเอง ท่อในอย่างลั่นเลย ที่เทเนี่ยก็ไปกลับประมาณสองกิโลครับไม่ถือว่าไม่ไกล สวัสดีช่วงบ่ายด้วยนะครับวันนี้ เหมือนฝนจะตกเลยครับ คันนี้อดีตเคยแรงนะครับแต่ก่อนผมมารับจ้างขับคันนี้นะครับ ล็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้า เป็นงานขุดสระครับ แม่ครูนี่ยืนตักสบายเลย ทีมงานนี้เป็นทีมงานเก่าที่ผมเคยมา ทำงานด้วยนะครับ เมื่อ สามสี่ปีที่แล้ว แต่ก่อน รถคันนี้ แอร์อย่างเย็นเลยครับ ทุกวันนี้คือแอร์น่าจะพังนั่นแหละผมว่า ไป สบายสบายครับทางออกถือว่า เหยียบน้อย แต่ก่อนที่ผมขับนั่นคือผ้าใบจะใส่เต็มทั้งหมดเลยนะ อันนี้น่าจะโดนรถไถดันตูดแล้วก็ ขาดมั้งครับ เอา ถอยมาเลยลูกพี่ เดี๋ยวผมจะนั่งไปกับคันนี้หน่อยนะ รู้สึกว่าอยู่ข้างล่างมันจะร้อน ขอไปตากแอร์กับเสียต้นสักหน่อย เอ๊ะ แมคโครน่าจะเปลี่ยนกระบอกไฮดรอลิกตัวบนมาแล้วนะครับ มันเป็นสีเหลือง เดี๋ยวนั่งไปกับเขาสักหน่อย ไปแน่ อ่าไปน้ำไปน้ำ
อ๋อ หาก็คงจะเล็กเลย
โอ้ ได้เที่ยวเรามื้อนี้
อืม โอ้มื้อนี้ก็ได้ ได้หลายได้สี่หาเจอเลยละครับเอา